ทำบุญออนไลน์หรือการฝากทำบุญ ได้บุญไหม จะได้บุญจริงหรือเปล่า หลายคนสงสัยกันว่าทำบุญออนไลน์หรือการฝากทำบุญได้บุญไหม ได้ผลหรือเปล่า แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงวัด ไม่ได้จุดธูปไหว้พระฟังธรรม ไม่ได้รับพรโดยตรงจากพระ ไม่ได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มเย็น เหมือนอย่างที่คุ้นเคยกันมา แต่บอกเลยว่าได้บุญไม่ต่างกันแน่นอน เพราะศาสนาพุทธสอนไม่ให้เรายึดติด ทุกสรรพสิ่งในโลกมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรที่ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน บอกเลยว่าดีทั้งนั้น และหัวใจสำคัญของการทำบุญคือ ลด ละ เลิกจากกิเลสทั้งปวง เพราะจริงๆแล้ว การทำบุญเราสามารถทำได้ทุกรูปแบบ ไม่เฉพาะเพียงแค่การถวายเงิน หรือสิ่งของเท่านั้น อย่างเช่น การทำความดี คิดดี พูดดี ก็คือการทำบุญอีกทางหนึ่งด้วย เช่นกันสิ่งสำคัญคือ ขอเพียงแค่ใจเรามีความสุจริตเป็นที่ตั้งและจิตอันเป็นกุศล ไม่ว่าจะทำบุญรูปแบบไหน แค่เราพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ล้วนเกิดเป็นผลบุญทั้งนั้น การทำบุญออนไลน์มีหลายช่องทางที่รอให้สายบุญได้ร่วมกันบริจาค ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญและแบ่งปันความสุข ซึ่งความสุขนั้นเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ อีกทั้งยังเป็นการสร้างรากฐานที่ดีและแข็งแรงให้กับสังคม การทำบุญออนไลน์มีข้อดีคือสะดวก รวดเร็ว และเหมาะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะสามารถทำบุญได้ทันใจ ทำที่ไหนก็ได้ และยังทำได้ทุกวัน แต่การทำบุญนั้นต้องดูความพร้อมของตัวเราเองด้วย เพราะหากทำมากเกินกำลัง ก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเราเอง แต่หากพอมีกำลังแบ่งปันช่วยเหลือเผื่อแผ่ได้ การทำบุญออนไลน์สบายใจและห่างไกลโควิด ก็จะได้บุญกุศลกลับมาอย่างมากมายเช่นกัน สรุปการทำบุญออนไลน์หรือการฝากทำบุญ เป็นแนวทางการทำบุญรูปแบบใหม่ ตอบโจทย์ยุค New Normal ด้วยการนำกิจกรรมทางพุทธศาสนามาปรับใช้กับเทคโนโลยี ซึ่งกลายมาเป็นที่นิยมมาก ในช่วงที่ต้องหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านอย่างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ทำให้ลดอาการติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้อ อีกทั้งพระภิกษุสงฆ์ก็ยังได้รับสิ่งของปัจจัยต่างๆที่จำเป็น ผู้ทำบุญเองก็สุขใจโดยที่ไม่ต้องไปที่วัดด้วยตนเอง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ